Japan Japan นะครับ แล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้วลูกสาวฉัน
เนปาล เนปาล ไม่มีเขมรนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ว้าว คนลาวก็มี ว้าว สาวลาวสบายดีเด้อนะครับ ว้าว สาวลาว สาวลาว ว้าว Thailand Thailand นะครับ
มาแล้วค่ะ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะเออชีเสิร์ฟแล้ว
ว้าว
เสิร์ฟแล้วค่ะกว่าจะได้ เลย
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ จะมาอัปเดตนะครับ นักท่องเที่ยว หลังจากไปเที่ยวมานะครับ ว่าจะมีความสุขขนาดไหนนะครับ เรือดินเนอร์ไทยนะครับ อลังการขนาดไหนนะครับ คนจะพึงพอใจขนาดไหนนะครับ หรือว่านะครับ เรือดินเนอร์ไทยบอกไว้เลยนะครับ ไม่ได้กินต้มไข่ เหมือนดินเนอร์ข้างบ้านแน่นอนนะครับ โอ้ ตอนนี้เปิดเพลงไทยนะครับ ก็เต้นกันยกใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไวออกิสนะครับ พี่พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตลำนั้นนะครับ โอ้ กำลังต่อแถวมานะครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นข้างบนนะครับ สุดยอดนะครับ เมืองไทย สายน้ำเจ้าพระยาทำเงินได้ทั้งวันทั้งคืน คนไทยสุดยอดไอเดียนะครับ ขายแค่วิวก็รวยจริงๆนะเนี่ย ป๊าด แต่ลำนั้นทำไมสวยจังนะครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วผม สวยมาก สูงอีก สูงใหญ่ โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ทำไมใหญ่มาก ส่วนลำนี้ก็กำลังออกนะครับ พี่พี เอฟ ซี เรือลำนี้เข้ามาใหญ่มากครับ เป็นลำใหม่ของไอคอนสยามเลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ อลังการสุดๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่รู้จะอัปเดตลำไหนดีนะครับพี่ๆกำลังมาเรื่อยๆนะครับกำลังลุ้นนำกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขนะครับ นี่นะครับ คนไทยจนได้ทำเรือเพิ่มแล้วปัจจุบันนี้วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรือลำนี้ดีกว่านะครับพี่ๆ เพราะว่าเป็นเรือน่าจะสุดพิเศษพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นเรือที่ว่ามีแต่นางงามสวยๆนะครับ เราจะได้ชมบรรยากาศลงเรือนำกันนะครับ ส่วนเรือลำนั้นก็เปิดเพลงอยู่นะครับสวยมากนะครับ เรือสวยมาก ป๊าดเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับก็หุ่มเต็มทางขึ้นเลยนะครับตอนนี้ดูนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ ว้าว ฮัลโหล
ว้าว ทุกคนนะครับ มีความสุขจริงๆนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว หวังว่านะครับ คงไม่ได้กินต้มไข่แน่นอนนะครับ ดู ว้าว สุดยอดนะครับ
ฮัลโหล
อินเดียนะครับ
สวัสดี
อันนี้ก็เวียดนามนะครับ เวียดนามสวยมาก เป๊ะมากนะครับ เวียดนาม
ฮัลโหลอ้ายสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะ
เราต้องเรียกแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องเรียกกาน่าแบบแกนไว้
กาน่ามาแล
มิสแกรน้ด์
ว
ว้าวสวยมาก
เออ เดินมุมเนี้ยดีลูก แม่จะได้ถ่ายได้
ว้าว
เออ
โยเกิร์ตนะ
เลิศสวยเอกวาโด
ใช่ไหม you so born you born
สวยมาก
ว้าว
เออ เอาสิ เอาสิ
โอ้ย มิสแกรนด์สวยมากนะครับ
สวยมาก
เป็นครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้
สวยสวย
ฝรั่งเศสเดินเยื้องย่างแต่มันมีมันมีซาวดนตรีอยู่ในหัว เป็นแบบเพลงเจ้าหญิงดิสนีย์
เอ
เติร์ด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 มีเสียงไวโอลินเติร์ดเติร์ดเติร์ด
อินโดนีเซีย ฟรานซ์
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
ซีเรีย สิงคโปร์
You look like a princess. Wow.
ไล่ๆไล่ๆแล้วทุกคนน้องทยอยขึ้นมากันอยู่
Very beautiful. หนูต้องหันหน้ามาหากล้องนานๆหน่อยลูก
ตัว
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
แม่ตัวแม่มาแล้ว
Can you say ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ Can you say ตัวแม่ จะแคร์เพื่อ โอ้โห
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
สายตานางแบบ inner impact อุ้ยเวเน
คิวบา
ลูกลูกแม่มาแล้ว ลูกพี่หนุ่มมาแล้ว
สวยมาก สวยมากนะครับ
เวเนซุเอลาสวยเหมือนอาบน้ำวันละห้าหกรอบ
ครูบา
สะอาดมาก
ว้าว
Beautiful clean clean beautiful สวยสะอาดมาก ฉันไปอยู่ใกล้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันสกปรกอ่ะ
มาแล้วลูกสาวฉัน
ฟิลิปปินส์
มา
โลกว่าคือปักเปรก
สวยเนาะปีนี้คือสวยหลายคนจริงๆอ่ะ
โอ้แซมเบียป้าคนสุดท้ายคนนั้นน่ะ
เฮ้ยปีนี้สวยเยอะเนาะ
ผิวสีแซมเบียอุ้ยแซมเบียสวยมาก
อ่า สวย
แซมเบียเป็นสาวผิวสีเข้มที่สวย
วิเซเบียสวยเนาะ
มาก แล้วหุ่นการจัดระเบียบร่างกาย
เออสวยจริงสวยจริง
personality ชีอ่ะ ว้าวแซมเบีย
แซมเบีย ว้าว สวยจริงว่ะ
It's so beautiful, stunning.
ฮังการี
I love her skin. I love her personality. Everyone.
เนปาลเนปาลไม่มีเขมรนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ว้าวคนลาวก็มี ว้าวสาวลาวสบายดีเด้อนะครับ ว้าวสาวลาวสาวลาว ไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะ ชีเสิร์ฟแล้ว
ว้าว
เสิร์ฟแล้วค่ะกว่าจะได้ เลย โซเชียล ตาแตกมากโอ้ย คนโลกโอ้ยคุณผู้ชมค่ะโอ้ยตายแล้วโอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย โอเค โอเคโอเคแล้วค่ะโอเค
เพื่อนเกรงใจไหมอ่ะ นี่แหละแค่นี้แหละไม่กลัวไม่กลัว ไทยแลนด์เหรอคะ ว่าไอ้จ๋า
ว้าวพูดไทยได้ด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หมาชื่อบอมแบมชื่อลาชื่อบอมแบม
เฮ้ย ใครคนไทยวะ อะไรไทยแลนด์อ่ะ
ชีไลชีไลไทยสอง
อ่า
เอาจริงนะคะหนูตกใจมาก
ใจด้วยนะคะ
ชื่อบีนะคะ
พึ่ง
บี เอ็น แบล บีแบล From from South Africa.
แอฟริกานะครับว้าว แอฟริกาแอฟริกา
เออะไรละ เลิศ หมดแล้ว
แล้วก็ยังมีเยอะแยะนะครับ พี พี เอฟ ซี ขึ้นมาเรื่อยๆ คนทั่วโลกนะครับนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ฮ่องกง
ได้พอเปียกสวยมากจึงมาก
เหนื่อยอ่ะ ฟาเบียโลเปส
<laughs>
ยิ่งอยู่ยิ่งดียิ่งรู้เรื่องยิ่งรู้งานนะ
Japan Japan นะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยนะครับ
น้องวันก็ยังอยู่
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮับเป่าอีสานใต้ ครับฮับเป่าอีสานใต้
สวีเดน สวีเดนนะครับ
วันนี้มาในลุคฮับเป่าอีสานใต้ฮับเป่าอีสานใต้ ว้าวดีใจ See you tomorrow.
คนมาเกือบหมดแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ ว้าวนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับผมรู้สึกปลื้มใจมากๆนะครับที่เห็นนางงามลาวนะครับมาแล้วก็มีพี่พีเอฟพี่ๆคนไทยอยู่ตรงนี้นะครับขอร้องต้อนรับสบายดีสบายดีนะครับ แบบ ปลื้มใจมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคนไทยที่รักคนลาวเหมือนพี่น้องนะครับ ที่นี่นะครับไม่มี นางงามเขมรแน่นอนนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูครับเต็มไปหมดนะครับที่นี่แทบแตก ไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับเมื่อนำนางงามทั่วโลกมาที่นี่นะครับ ทำให้ไอคอนสยามแทบแตกนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ คนเต็มไปหมด สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกับพาพี่ๆรับส้มสำนีก่อนนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ